ฆ่าพระตอนนี้เกือบยี่สิบกว่ารูปนะ ที่ทั้งโดนบาดเจ็บทั้งนั้นเกือบเกือบยี่สิบ ขบวนการเนี่ยเขาได้แล้ว เขาได้โดยโดยนะ ข้าราชการก็เป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่ในพื้นที่ ในด้านเศรษฐกิจเขาก็ขายที่ขายของกันไม่ตามฟุตบาทตามอะไรตลาดนัดอะไร ชาวพุทธไม่สามารถลงไปแทรกเข้าไปขายได้เลยแทรกเข้าไปเขายิงทิ้งเขายิงทิ้งเขายิงทิ้ง อ่ะเห็นไหมมันก็ได้เขาโดยเขาทำอันนี้เขาทำอะไรก็ได้นะเนี่ยเขามาหามาขึ้นหมากมาขึ้นมะพร้าวมาขึ้นเงาะผลไม้มาหาเศษเหล็กในพื้นที่คนพุทธนี่เขามาหาแบบสบายๆเลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีอันตรายแต่ถ้าคนพุทธเข้าไปชุมชนที่เป็นมุสลิม อาจจะออกอาจจะไม่เกินสามวัน หรืออาจจะไม่เกินสามเที่ยว เรียบร้อย ดังนั้นพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนเขาเขาครองแล้วเขาครองได้แต่โดยนิตินัยคือสามารถที่จะ